สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง FC Game Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป กินหอยนางรม3กระปุกนะครับ วันนี้พี่เพิ่งไปซื้อมาเลยเมื่อกี้ แต่วันนี้ต้องถ่าย2คลิปแน่ละก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ เนี่ย ดู คน เป็นกระปุกเนี่ย มันเท่าไหร่วะ3กระปุก3กระปุก100ชุดละ100มันก็มีแค่นี้ เห็นนะ กินเป็นไง แต่กล้องต้องลองกินนะเนี่ย กดติดตามเพจด้วยนะครับผมตรงนี้ ติดตามเพจ นะนี่หอมเจียว ไก่กระตากอีกอะ ตั้งนานไม่กระตากเวลาไม่ถ่ายคลิปอะ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีพวก ผักนี่แหละเขาเรียกว่าผักสลัด แล้วก็มียอดกระถิน พริกเผาหอมเจียว เดี๋ยวผมแกะก่อน อ่ะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกินคำแรกกันเลยดีกว่า ตัวใหญ่ พริกเผา แล้วก็ ซีฟู้ด ได้ละ
เป็นไง
ได้เลยอ่ะ ผักนี้อร่อยอ่ะ สลัดอ่ะ ลืมมาช้อนมาอีกคันหนึ่งอ่ะ พี่ไปช้อนบ้างเลย น่ะ มาตักนี่ไม่ถนัด ทุกคน โอ้โห อร่อยมาก สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผม สปอนเซอร์ อยากรีวิวของอะไรก็ ส่งมาให้ผมรีวิวได้นะ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ ไปกระตัก ลองไหม เฮ้ยลองเดี๋ยวทำให้ ใช้จากกล้องสักชิ้นนึง ตากล้องเป็นคนไม่กินหอยนางรมนะ เอ้ย กินมั้ง กินครั้งแรกอ่ะ ให้ครบ อ่ะ มานี่ดิ เป็นไง ชอบหรือไม่ชอบ ครั้งแรกอะ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเงี้ย
อืม
มันเลี่ยนเหรอ หรือมันเหมือนข้าวๆอ่ะ เป็นไง เป็นไง
เผ็ด
ไม่มีอะไรเลยเหรอ รสชาติอะโอเคปะ
โอเค
ว่าโอเคปะ
เผ็ดปะ
แต่เขาให้มาตัวใหญ่มากเลยนะ คำพอดีแหละ พอดีคำแหละ แต่น้ำจิ้มก็ให้มาน้อยแค่นั้นแหละ เนาะ
อืม
น้ำจิ้มน่าจะให้เยอะๆ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ รถมันติดถนนนะ
Okay.
มันติดถนนหน่อย เพราะว่า มันวิ่งกันทั้งวันแหละรถอ่ะ ขออภัยด้วย <laughs> ใช้มือเลยแล้วกัน เอ้า ตกไปในกระปุกหอยอีก ตากล้องไม่ไหว ตากล้องทุบไม่ไหว ให้ FC ทุกคนเลยเนี่ย ทำนะ ยอดกระถินก็หาไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองกินแบบเปล่าๆบ้างนะ เปล่าๆเลยอะ เลี่ยนๆ ถ้าไม่มีน้ำจิ้มก็ พวกเครื่องเคียงอะเลี่ยนมากเลย หมดไปหนึ่งกระปุกครับ ปุกที่สอง ขอรินน้ำทิ้งหน่อย ว้าว คุณ น่าจัดมากเลย เฮ้ขอคำใหญ่ๆขอคำใหญ่ๆนะ สองตัวเลย ลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดไป อ่ะเดี๋ยว หอมเจียว ว้าว ให้ FC ทุกคนครับคำนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ
Okay.
พริกเผามันหวานไม่ได้เผ็ดนะ เอาจริงๆเนาะ แต่มันเผ็ดเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย อยากลองกินแบบเป็นตัวๆอ่ะ ตัวแบบ ที่มันแบบกินคากระดองอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คน บึมบัม บึมบัมซัมเบ้ กินเยอะได้ปะวะ กินแล้วมันจะพนันปะวะ ฮะ
ไม่รู้
ไม่มีที่ลงนะ หมดแล้วครับปุกสอง ข้าวปุกสามอุ้ย โอ้โห
มือสั่น
มือสั่นมือสั่นทุกคน เย็นนี้ต้องถ่ายคลิปอีก เฮ้ยเหมือนมากเลย
ฮะ
เหมือนเลย
เหมือนแล้ว
พูดไม่ได้หน้ากล้อง
คิดกันเอาเอง
คิดกันเอาเอง โหตัวใหญ่อะ อุ้ย ราคาก็โอเคเนี่ย ที่ไปซื้อกะตัวเล็กกว่านี้เลยเนี่ยจริงๆอะ กะตัวเล็กอะตอนแรกอะ กะตัวเท่า นิ้วโป้งมืออะไรขนาดเนี้ย เดี๋ยวเดียว
11
งาน สองตัวตัวไม่ใช่เล็กๆนะจะบอกให้นะทีนะ
อืม
เนี่ย ดูในกล้องมันอาจ จะตัวเล็กนะจริงๆอะ
เดี๋ยว
แต่แม่งตัวใหญ่นะบอกก่อน
เต็มช้อน
เต็มช้อนเลยอะ สองตัว ใคร อยากลองกินลองไปหาซื้อกินนะ ชุดละ100เอง นะ น่าจะตัวประมาณ30 40 นะตัวเนี้ย แต่ตัว50มันก็ใหญ่นะ พูดไปเรื่อย ไม่เคยกินหรอกแบบขากระดองอะ ตังค์ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์ไม่เข้า โคตรอร่อยอะเนาะ เขาบอกกินเยอะไม่ดีนะหอยนางรม
ทำไม ทำไม
มันจะเข้าห้องน้ำบ่อย
มันเป็นโรคเซียน
ท้องเสีย กินมากไม่ได้
กินของสดไม่ได้นะ
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วเขาบอกถ้ากินอ่ะอันนี้พูดจริงๆเลยนะ กินแล้วมันเกิดอารมณ์ปะ
ไม่รู้
ถามจริง
ไม่เกี่ยว
แต่เขาว่าเกิดนะ
ไม่มีที่ลง
มีห้องน้ำไงพูดเรื่องอะไรเนี่ยมึงอะ ห้าคลิป
น่าเกลียด
น่าเกลียดเนาะทุกคนนะ ช่วยเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะโอเคป่ะ ขับรถเบาๆไม่ได้เนี่ยฮะอ๋อเสีย ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เสียแล้ว เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปต่อเนี่ย โปรเจกต์เยอะช่วงนี้ โอเคครับผม หมดไปแล้ว เนี่ยตากระปุกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวไม่เชื่ออีกว่ากินนะ
โอ้โหน้ำ
โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ